สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับผม อ่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมเจ้าคุณปู่ครับ หลังจากต่อหางเมื่อวานครับ เจ้าคุณปู่นี่แหละ เดี๋ยวจะได้ไปอยู่กับน้องอะไรนะ น้องสายยันครับ เอาเทรลเลอร์ไปให้น้องเขาครับ ผมเรียกน้องได้นะ ผมถามอายุแล้วเมื่อวานนี้น้องอายุยี่สิบสองปีครับ ถือว่าวัยรุ่นกำลังสร้างตัวเลยครับผม ประเด็นว่าไม่มีรถย้ายครับ พี่ตินก็เลยใจดีครับ ให้เช่าเจ้าคุณปู่ครับ ไปย้ายครับ วิธีการ เอ้ย ให้ไปย้าย ให้เขาเช่าเลยครับ ให้น้องสายยันเนี่ยเช่านะครับ ถ้ามีรถเทรลเลอร์นี่ก็ดีครับ เวลาน้องไปเกี่ยวไกลๆนี่จะได้จะได้ไม่ต้องรอครับ บางทีเรารอรถ เทรลเลอร์มาย้ายนี่มันก็เสียเสียเวลาเยอะครับ พอดีน้องไม่มี รถย้ายเสียตินก็เลย จัดเจ้าคุณปู่ไปให้ครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อหางครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้จานชูต่อหางเสร็จยัง มาชมครับ <coughs> อู้ใส่สลักแล้วครับนี่ โอ้แก้ว ใส่สลักแล้วครับ เออ แจ๋ว เดี๋ยวเจ้าคุณปู่จะได้ไปอยู่แถวๆโซนสุรินทร์แล้วครับผม กระสังสุรินทร์นู่นแหละ ไปอยู่กับน้องสายยันครับ ซื้อบูทมาใส่เมื่อวานครับ สบายเลยครับ ตอนนี้ เวลามีรถเกี่ยวเนี่ย เวลา ย้ายไปไหนถ้าไม่มีรถเอ้ยไม่มีรถเทรลเลอร์นี่ค่อนข้างยากครับ เรามัวแต่ไปรอ อ่าเขามาย้ายให้บางทีเขาก็ไม่ว่างอะไรเงี้ย มันก็เสียเวลาเขาครับ มันก็จะไม่ค่อยได้งานเนาะ ถ้ามีรถเทรลเลอร์เป็นของตัวเองนี่ค่อนข้างจะสะดวกครับ เสร็จปุ๊บย้ายปั๊บเลยครับ ทันใจครับ โอ้เหลือแต่ใส่สลัก กระบอกครับ แล้วก็เดินระบบ ระบบสายไฟ พกส่งพกสายอยู่นี่ครับ ที่ก่อนนี้เจ้าคุณปู่ก็เคยใส่ครับ เสียตินขนเจ้า น้องพรน้องพรครับ พรกินรีครับ สมัยที่พี่ตินยังไม่ได้ขายพรกินรีนะ แต่นี้ก็เอากลับมาใส่ครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าวันนี้เสร็จพรุ่งนี้ก็เอาไปส่งครับ ไปส่งให้น้องเขาครับ ขาตรงขาตั้งต้องไปเช็คใหม่เช็คใหม่หรือเปล่าเนี่ย มันบี ผมว่าน่าจะขึ้นได้พอดีครับรถเขาครับรถน้องเขา มันใหญ่กว่าน้องพลอยไม่เท่าไหร่เอง แก้ว สบายเลยครับได้เจ้าคุณปู่ไปอยู่นู่นครับ อยู่บ้านก็ไม่มีอะไร ได้จะจอดก็เลย ตัดสินใจครับให้น้องเช่าครับ น้องก็ดูแลด้วย เนี่ยแหละเสียตินใจดีครับ เจ้าคุณปู่ ขึ้นได้สบายสบายอะไรอย่างงี้ ขึ้นได้สบายสบายครับ เสียตินสงสารน้องครับว่าอย่างนั้น เห็นน้องไม่มีรถย้ายครับ ก็เลยจะเอาเจ้าคุณปู่ไปให้น้อง ให้น้องเขานะครับ วันนี้ก็น่าจะใส่สลักนี่แล้วก็ ดูระบบเดินระบบครับ ถ้าวันนี้เสร็จพรุ่งนี้ก็จวด ทุกคนว่าขึ้นได้ไหมเอ้า ผมว่าขึ้นได้ดิ พี่ตินวัดแล้ว พี่ตินวัดเรียบร้อยครับว่ามันได้พอดีเป๊ะเลยโอ้โหดวงดี ดวงดีมาก นี่ก็เป็นระบบยก control ครับ ตัวนั่นแหละ เขาต่อสายแล้วตัวนี้ไหม ต่อสายเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเช็คขาตั้งใหม่ครับให้แน่นหนาครับ เห็นพี่ตินว่าอย่างนั้นนะ ก็ดีใจกับน้องด้วยครับเมื่อวานนี้ผมก็ไปมาแล้ว น้องก็เป็น คนสู้งานครับอายุยังยี่สิบสองก็โอเคนะ เป็นคนทำมาหากินครับช่วยครอบครัวทำมาหากินครับ น้องบอกว่า ตอนนี้ลำบากมากครับไม่มีรถย้ายครับ <laughs> <coughs> เวลาจะย้ายแต่ละทีก็ ต้องโทรตามเขาครับบางทีเขาว่างเขาก็มาให้ครับบางทีเขาไม่ว่างก็ไม่ได้มาครับก็ต้องรอครับเสียเวลา เจ้าคุณปู่ดีครับเจ้าคุณปู่มีเกียร์ slow ด้วย เวลาเจอที่หนืดๆนี่สบายเลยครับเจ้าคุณปู่ครับ มีเกียร์ slow ดึง slow เอาเลย รถแรงอยู่นะครับรถในตำนานครับเจ้าคุณปู่ครับมีเทอร์โบอินเตอร์ แรงสบายเรือเหลือครับ เบรกก็ไม่ได้เป็นเบรกซาลาเปาแล้วนะเป็นเบรกดิฟฟี่ครับ อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบรกนี้ล่อตายครับเบรกอยู่กึกครับ เบรกหน้าทิ่มอ่ะ ดูท่อสิแม่เจ้า จัดจ้าน เป็นเพาเดียวครับเจ้าคุณปู่ครับเพาเดียวนะไม่ได้สองเพาครับ เบรกดิฟฟี่ คานหน้ากว้างด้วยครับเปลี่ยนคานหน้าใหม่ เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดพี่ตีนไปทำที่ไหนฮะ กับช่างอำนาจเหรอใช่ไหม เจ้าคุณปู่อ่ะเดินระบบดิฟฟี่แล้วก็เปลี่ยนคาน ผมว่าน่าจะใช่นะ โดยประมาณครับเสียต่อก็มารอเอาลูกลังครับพี่ตินก็น่าจะไปดูหน้างานอยู่ เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับ โอเคครับไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ